สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับราคากลางของยางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะว่ายางทั้ง สี่ ชนิดวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงทรงตัวเท่าไหร่กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ วันนี้นั่นเองอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ทรงตัวนะคะสำหรับราคาน้ำยางสดในวันนี้ค่ะ ส่วนราคากลางยางพารานะคะ ก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้ แปดสิบ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ แปดสิบสาม บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางในวันนี้ หกสิบสี่ บาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น หกสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สรุปนะคะวันนี้ราคากลางของยางพาราทั้ง สี่ ชนิด ทรงตัว หนึ่ง ชนิด และอีก สาม ชนิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราท่านไหนนะคะ ที่ขายยางในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นยางชนิดไหนนะคะ สามารถแจ้งมาได้เช่นเคย สำหรับใครที่ต้องการรับทราบนะคะว่าแต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งมาได้ค่ะ ขอบคุณ